ที่ ได้ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีครับนะฮะอร่อยมากครับอาหารนะ โดยเฉพาะ
ฝาหม้อครับ
เฮ้ย
อร่อยอร่อย
จะไปกินทำไม ถ้าฝาหม้อหายไปกลางมาประมาณนั้นมือเบส เยี่ยมเถอะ
ใช่รักไม่รักใช่ลงไม่ลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลืม
ได้ที่ในฝัน
อยู่อย่างนั้นแต่โตอย่างนั้นแต่ไม่ต้องสัมผัสเจอ
อยากอยู่อย่าง
ก็เพียงเท่านี้ทนอยู่อย่างนี้สิ่งที่ไม่ลงจะต้องลืม แต่ถูกงานลง
อารมณ์มัน ฉัน
โดนมัน ไม่ลืม สุดใจ ไอ้ลงไหมครับ
อ่ะพี่ชายโช